สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาให้ อาหารไก่ครับ ให้เป็น ข้าวสุกครับมื้อนี้ ไก่พม่าครับพี่น้อง ไก่พม่ารำวงครับ มีแต่ม้าล่อสั้นหมดครับพี่น้อง แต่ก่อนก็มีอยู่ครับม้าล่อยาว บัดนี้หมากัดครับ เอามามัน แล่นอย่างเดียวครับตัวนั้นแล่น แต่ก็ คมดีอยู่ครับแผลคมดี เอามื้อนี้เป็นล่อสั้นหมดครับ กำลังหนุ่มก็มี เอ่อ ไก่เฒ่าก็มีครับ มันก็ ตึกงูแหน่หมาแหน่นกแหน่ครับกินมันบ่ค่อยได้ใหญ่ดอกครับลูกไก่น้อยก็ มันบ่ค่อยได้ใหญ่ ช่วงนี้ก็บ่ได้เอาออกครับพี่น้องบ่ได้เลี้ยงเลย บ่ได้นมบ่ได้ปั๊มบ่ได้หยังเลยครับปล่อยถิ้มไว้ เลี้ยงไว้เบิ่งครับ บ่ได้เฮ็ดหยังมัน ปล่อยมันไว้ จับขังบ่ได้แล้วห่าว ช่วงหลังนี่ก็ไก่แม่ไก่ก็หายครับพี่น้อง แม่ไก่ ข้าวเปลือกก็แพงครับข้าวเปลือกนี่ก็ สอบหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบครับ เลี้ยงยากครับเลี้ยงไก่ คันเลี้ยงในบ้านก็บ่ได้ติด <coughs> หมู่บ้านก็บ้านมันติดกันนะครับ เลี้ยง ในไร่ในสวน ทุ่งนาก็ ระวังสัตว์แหล้วหมา นก มากินไก่น้อย งูครับ คันต้องมักอีหลีนะครับสิเลี้ยงได้ เลี้ยงไก่ ช่วงนี้ก็เลี้ยงไว้เบิ่งซื่อๆเลยครับพี่น้อง บ่ได้ออกได้ ตีหยังครับ เลี้ยงไว้เบิ่งงามๆม่วนๆนี่ล่ะ พอได้ ไว้ผ่อนคลายเบิ่ง <coughs> มันยามอันนั้นก็ได้มานั่งเบิ่งไก่นี่แหล้วครับนี่ <coughs> กันบัดยามเอาออกตีก็พอเบิ่งอยู่ครับพี่น้องพอได้เล่นอยู่ มันก็อยู่นำน้ำเลี้ยงเราคือเก่าเนาะ เอาเลี้ยงได้บ่